สวัสดีครับพบกับช่อง Pleum ทริปกินเที่ยวนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาสัมผัสวิถีชีวิตชนบทนะครับ กับการลงห้วยหาปลานะครับ โดยวิธีไหนเดี๋ยวต้องไปติดตามดูและชมครับผมไปครับไปตามมา
ไป
เดี๋ยวขอแนะนำทีมงานก่อนนะครับนี่น้องตาครับ ลูกเคยใส่มอง
อันนี้ผมเป้ครับ
พี่เป้ครับ
เซเป้ครับ
เสียเป้
เซเป้ก็ได้ดิครับ
โอเคไปตามมาไปกันเลย
ได้
ตามมาเลยครับมือกล้อง
จะเอง ไปเองได้นะครับ ผมไปเองก็ได้ดิ
โอ้โห
ให้น้ำตกบ่
น้ำตกเลย โอ้เดี๋ยวพาดูน้ำตกก่อนครับ ลึกไหมเนี่ย
ไปครับไปครับ
น้ำตกครับท่านผู้ชม อันนี้ใส่ไปเลยมันลึกไปเลย แต่ดูห้าปลาจะเยอะเลยนะ เดี๋ยว ไป
ไปกันครับ
งั้น อันนี้มาดีนะครับแต่เรายังไม่เอาน้ำมันลึกไปครับ
ไปใจไอ้ ไปมอง
โอ้นี่เป็น ไร่ข้าวโพดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้ว เดี๋ยวไปดูลำห้วยกันแล้วอันนี้อะตะใส่ได้ปะ แถวนี้ เดี๋
อ๋ออยู่เองครับ
ยวดูไม้แถวนี้กันครับ โอ้
ลกนะไม่ครับไม่ลกหรอก ลกดีครับ
น้ำมันลึกแถวเนี้ยเดี๋ยวค่อยมา จะพาทุกคนออกมาสัมผัสวิถีชีวิตชนบทนะครับ กับการหาอยู่หากินครับ ว่าที่นี่เขา กินอยู่ยังไง ในการดำรงชีพนะครับ วันนี้จะมาพามาใส่มองนะครับ โอ้โห โอ้สวยสวย เดี๋ยวดูแม่นาง โอ้มีปลาอยู่ เดี๋ยวเราเจอไม้แล้วครับ เดี๋ยวหาไม้กันนะครับ เราจะใส่มองนะครับ ใส่มองหรือใส่ดางใส่ตะข่ายนี่เองครับแต่ที่ ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกมองนะครับ ตามมาครับ อันนี้เป็นมองหรือเป็นดางนะครับ ที่ชาวบ้านเขาใช้หาจับปลากันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ <laughs> ก็คือวิธีการใส่คือใส่ไว้ตอนเย็นนะครับ
รู้ กันครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเก็บอีกทีนึงนะครับ
ว่าจะได้หรือไม่ได้
ใช่แล้ว อะ
ให้ได้นี่กินเลยครับ
ฮะ
เอาเลยก็จัดการ ลงน้ำ
ลง
โคตรลงลึก
ลงในพื้นดิ
นี่กูมือนะ เอาใส่หน้าไว้
เดี๋ยว ดู โอ้ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ประมาณ <laughs> 3 นิ้ว
50 นาทีครับ
แกะกัน
ใส่ใจอ้ายแขบมอง ดูไป ต่อมา
ตาเลย
โอ้น้ำเย็นนะครับท่านผู้ชม <laughs> เย็นเย็นเย็น เอาตรงไหนนะ
โอ้
ฮะ เอาเชียงๆเนาะ โอ้ไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชม
ได้ว่าแต่
เอาลอยไหม เอาลอยป่ะ
ปลาล้วนๆเลย
โอ้น้ำเย็นครับเย็นมาก
ไม่มาเจ๊เขียยาก
อันนี้หมายแรกนะครับเรามีหมายต่อไปครับ
อยู่หู จะด้วยน้ำอ่ะ
โอ้ย
ว่ายน้ำเป็นไหมล่ะ
เย็น
โอ้โหน้ำเย็นมากครับ น้ำเย็นครับ เมื่อกี้เราใส่ไปแล้วห
ใส่ใจไอ้แขมมอง
นึ่งปากนะครับ เดี๋ยวจะ
ไป ไปกินชาบู
ใส่ปากที่2 3 4 5ครับ เรามีทั้งหมดไม่รู้3 5 5ปากนะครับ ดูครับหมายเมื่อกี้ที่เราใส่ไปครับ1ครับ <laughs> ถ้าฝนไม่ตกหรือน้ำไม่มานี่มันก็คงไม่หายนะครับ
นี่มันนี่นะ
โอ้หมายนี้เขาได้ประคอครับ เดี๋ยวให้น้องตะ <laughs> ดูก่อนครับมองของเรายุ่ง
โอ้ย จะลองพอดีว่ะเออว่ะมึงนี่มันบ่มีมองโดดบ่เอาแล้ว
เอาไปทางไหนนี่เลย
มึงควรมึงโดดก่อน ว่ะมึงโดดเอามึงโดดก่อน
โอ้โหลึกๆตรงเนี้ย
เป่าเป่า
โอเคครับน้องตักบอกว่า
ล่างมือ
ไม่ตอนเช้านี้ไม่ต้องลงก็ได้เราเสียบไว้ให้มัน ให้เราดึง เนี่ยให้มันดึงหลุดอ่ะ <laughs> แต่ถ้าไม่หลุดก็คือต้องลงครับอันนี้หมายที่2นะครับ เป็นการสัมผัสวิถีชีวิตชนบทนะครับการ
ทำได้ด้วยครับ
หาอยู่หากินครั้งแรกนะครับ กับการใส่มองโอ้ เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกนะครับท่านผู้ชม ไปทางไหนนะ โอ้ โอ้น้ำตกครับ สุดยอด โอ้น้ำตกครับ โอ้ไม่คิดว่าจะมีน้ำตกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมดูครับสวยมาก น้ำตกขนาดเล็กครับ เอาเป๊ะเป๊ะมาแกะมาแกะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะใส่ตรงเนื้อน้ำตกเลยนะครับโอ้
ลึกนะ
ลึกไหม ฮะ ลึกหรือ
เวลานี้นะ
เดี๋ยว เอาไงไปมัดตรงนู้นเนาะ เอาเป๊ะ เป๊ะจับไปนู่นเลย นี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่อ้อมไปนู่น เดี๋ยวนะครับเราปล่อยกัน อู้นี่ น่าจะเยอะอยู่นะครับปลาตรงนี้ เพราะมันเป็นเนี่ยน้ำตกปลาน่าจะกระโดดขึ้นมาจากน้ำตกแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณวังน้ำเนี่ย แหมน่าลุ้นครับพรุ่งนี้เช้ากัน นะเป้ถือไปก่อนเดี๋ยวไปมัดโอ้โห
ใช่หรอวะ
เดี๋ยวเราต้อง คลายนั้นก่อน โอเคครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับตอนนี้เราใส่ไป3แล้วนะครับเหลืออีก1ครับ
ไปเลยครับ
ไอ้ไม้นี้เราไม้นี้เราใส่ตรง บริเวณหน้าน้ำตกนะครับไม้ดี เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม
ไปดิไป
โอ้ บริเวณนี้นะเขาบริเวณนี้ก็น่าจะเป็น ที่เขาปลูกกระหล่ำนะครับ หมู่บ้านห้วยล่านี้ก็คือที่ขึ้นชื่อมากนี่ก็คือกระหล่ำนะครับเขาจะเอาไปส่งที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ1 ใน 3ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับกระหล่ำของบ้านห้วยลาด ผลผลิตนี้เยอะครับแต่ละปี
ไปเลยครับ
โอ้โห โอ้โห น้ำตกอีกหนึ่งที่ครับ โอ้ โอ้ ดูครับน้ำตกอีกหนึ่งที่นะครับ โอ้แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย น้ำตกอะไรเนี่ยน้ำตา มีชื่อไหม
น้องไฟแมป
หนองคอยแมบ โอ้มันจะแมบได้ไหมเนี่ย เขาบอกว่าเป็นหนองควายเมื่อก่อนนะครับ ควายจะมาลงเล่นอาบน้ำตรงนี้เราใส่ที่ไหนข้างหลังเลย ฮะ โอ้น้ำแรงครับ
อ๋อใช่ใช่
น้ำใสไหลเย็น โอ้บรรยากาศดีครับที่นี่ อันนี้คือป่าก็คือแม่น้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ ที่นี่ก็คือเป็นต้นน้ำห้วยปากห้วยขอนแก่นนะครับ ก็จะไหลไปสู่ตรงเขื่อนห้วยขอนแก่นอยู่ที่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ต้นน้ำนี้ก็คือมาจากถ้ำใหญ่ใช่ไหม โอ้น้ำแรงครับ อยากลงเล่นนะครับแต่มันลึก เดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวมาลง อันนี้มันค่ำแล้วหนาว
ไม่ได้แพ้หรอ ไม่ได้แพ้เลย
เราก็จะใส่ตรงเหนือน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับ
โอ้โหเลิกกัน
เดี๋ยวให้น้องตาแกะ มองก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บนะครับ คาดว่า <laughs> จะมีเยอะอยู่นะครับปลา <laughs>
ลุ้นลุ้น
เอาตามสถิตินี้ว่าไง ได้ไหม
ลุ้นลุ้น
<laughs> ต้องลุ้นเลย
ต้องลุ้น
เนี่ยไม่แน่นะครับพรุ่งนี้อาจจะเต็มนะครับ มาทางนี้เป้มา นี่นี่ <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นหรือเป้ ว่ายน้ำเป็นไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นหมายเด็ดอีกแล้วครับ บริเวณหน้าน้ำตก ถ้าปลามีนี้เขาจะขึ้นมาตรงบริเวณน้ำตกนะครับ แล้วก็จะโดดขึ้นมานี้ก็จะมาติดที่ ดางมองของเรานะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เป็นประสบการณ์แรกนะครับ ผู้บ่าวใส่มองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าประมาณ กี่โมงแล้วเขาเก็บกันนะ ฮะ
6 โมง
ประมาณ6 โมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บกู้ มองครับ
ถ้าอยากใส่ครับเดี๋ยวน่ากิน
<laughs> เหรอ น้องตาบอกว่าถ้า เรามายามหรือมาเก็บสายนาคเขาจะลงแล้วกินปลาของเราหมดนะครับ โอเคพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผม โอ้เอ๊ะ มาแล้วมาดูปลาใหญ่เริ่มเลย โอ้ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ โอ้ รีบมาจับให้กันดิ โอ้ท่านผู้ชมครับดูปลาใหญ่ครับเราเจองูครับท่านผู้ชม เดี๋ยวโอ้น่ากลัวครับเจอ โอ้ งูครับท่านผู้ชม โอ้ระวังนะตัดถอยถอย โอ้เจองูครับ ยังไม่ตายเลยเนี่ย น่าจะเป็นงูปลานะครับ อุ้ยเสียว